สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมฝรั่งที่เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังจ้าบ้านหลังนี้กะคุณโรแลนด์จ้าที่กำลังทาสีอยู่นี่บ้านเพิ่นเป็นบ้านพักร้อนจ้ามาอยู่หน้าร้อนก็ประมาณสามเดือนนอกนั้นเพิ่นก็ไปอยู่ในเมืองจ้าหน้าหนาวก็สิมาอยู่เป็นบางครั้งมาเบิ่งบ้านเนาะจ้านอนคืนหนึ่งแล้วเพิ่นก็ไปส่วนพุ่นก็เป็นคนเบนนี่คุณเบนนูนี่เพิ่นเป็นบ้านประจำเพิ่นอยู่นี่ประจำจ้าวีก็รู้จักกับเพิ่นตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆพุ่นยี่สิบกว่าปีแล้วบ้านสองหลังนี่วีก็สนิทสนมกับเพิ่นจ้าใจดีหลายเคยเข้าไปขอถ่ายคลิปสวนดอกไม้เพิ่นอ่าหลายปีมาแล้วจ้าปีนี้ยังบ่ทันได้เข้าไปขอเพิ่นถ่ายอยู่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> จ้องแล้วสวนดอกไม้เพิ่นงามงามเพิ่นขยันคักอ่าทั้งสามีทั้งภรรยาล่ะเพิ่นพากันเกษียณหมดแล้วจ้าอยู่กันอย่างสงบมีความสุขกันนี่ก็ภรรยาก็นั่งอ่านหนังสือเป็นกำลังใจสามีจ้าพู้นน่ะสวนหลังบ้านเพิ่นเขียวชอุ่มสวยงามคักจ้าพี่น้องจ้าวีก็ไปส่องส่องด้อมๆมองๆอยู่ <laughs> ว่าสิเข้าไปขอเพิ่นถ่ายวิดีโอมื้อใดก็บ่ทันได้ไปจักเทื่อก็คายากงานนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนึกขึ้นได้ว่าฝรั่งเกษียณเพิ่นเฮ็ดหยังเห็นเพิ่นทาสีอยู่ก็เลยถ่ายคลิปสั้นๆมาฝากพี่น้องเนาะจ้าเนาะให้ได้ชมกันแล้วก็สุขภาพเพิ่นเก้าสิบกว่าปีทั้งสองคนแล้วสุขภาพเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เพิ่นรักษาสุขภาพกันหลายจ้าฝรั่งอยู่กันแบบสงบจ้าใช้ชีวิตแบบสบายภรรยาเพิ่นก็ของเบนนูเพิ่นก็ลงไปเมื่อกี้จ้าไปว่ายน้ำอยู่หม้องใกล้ๆนี่จ้านี่ที่เหลียวเห็นนี่ทะเลใกล้บ้านที่วีถ่ายเป็นประจำนั่นล่ะจ้า <laughs> เมียเพิ่นพาลูกพาหลานไปลูกเพิ่นก็บ่ได้ทิ้งเดะจ้าขอให้รักษาขอให้อ่ามาช่วยเฮ็ดก็ได้จ้าเมื่อวานเห็นลูกชายเพิ่นพากันช่วยทาสีอยู่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย